มันจะเป็นภาพไปปรากฏ เป็นเรื่องไปราวเพราะนั้นเวลาเรา จะเข้าไปโรงพยาบาลไปเช็คสุขภาพนะจ๊ะ เช็คประจำปีตามปกติ ก็ตาม เช็คเพราะสงสัยว่าอาจจะ มีอะไรผิดปกติในร่างกายก็ตาม หรือเช็คเพราะว่า เราได้ค้นพบด้วยตัวเอง ว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติ เป็นก้อนนั่นก้อนนี่อะไรเนี่ยอยู่ทางอกเบื้องขวาอะไรตรงนั้นน่ะ ก็ตาม อย่าไปตกใจ ให้ทำใจเป็นปกติ แม้ว่าจะไปหาหมอด้วยวิธีการใดดังกล่าว แล้วให้ ทำตามหลักวิชาคือ ระลึกนึกถึงบุญ ที่ ตัวได้กระทำเอาไว้ นึกถึงบุญคือ นึกถึงเรื่องราวที่เราได้ทำบุญมา นึกถึงภาพที่เราได้กระทำบุญมา ไม่ว่าจะเป็นบุญสงเคราะห์โลก หรือ บุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จะเป็นบุญสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล ให้วิทยาทานให้อภัยทาน ให้ธรรมทานทอดกฐินทอดผ้าป่า สร้างหอฉันสร้างศาลาวัดหรือ อะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งบุญสร้างพระพุทธรูป ให้นึกเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราว ด้วยใจที่ ปกติคือเฉยๆอย่าไปกังวลอะไรแล้วอธิษฐานจิต ให้เจอหมอดี หมอที่สามารถวินิจฉัยโรคได้ถูกต้อง หมอที่มีความสามารถในการรักษาโรคได้ถ้าเราเป็น และให้เจอยาดี ยาที่จะรักษาอาการนั้นให้หายขาดได้ ให้นึกอธิษฐานอย่างนี้ ด้วยใจที่เป็นปกติ แล้วก็นึกถึงบทสวดมนต์ ที่ตัวคล่องที่ตัวสวดเรื่อยๆถ้าจำอะไรไม่ได้ก็ให้สัมมาอรหังในใจ อยู่ในใจเราเนี่ยไปเรื่อยๆทำใจให้เป็นปกติ แล้วก็ไปหาคุณหมอท่าน เราจะเจอหมอดีจะเจอยาดี ที่จะวินิจฉัยโรค ที่จะทำการรักษาโรค ที่จะบำบัดอะไรทุกอย่างได้ แล้วก็ถ้าเรา นอนป่วยอยู่โรงพยาบาล ในยามนั้น อย่าไปคิดเรื่องธุรกิจการงาน เป็นเวลาที่ เราจะต้องอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา อย่าไป อย่าเอาใจไปอยู่กับครอบครัวนึกถึงลูกคนนั้นคนนี้ นึกถึง งาน ลูกน้อง ผู้ร่วมงาน จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรืองานที่จะมีต่อไปในอนาคตไม่ต้องไปนึกถึง ทำใจให้สงบนิ่งๆให้นึกถึงบุญอย่างเดียว โดยวิธีการดังกล่าวนั่นแหละ เป็นเรื่องราวหรือเป็นภาพให้อยู่กับบุญ เพราะตอนนั้นเราจำเป็นจะต้องอาศัยบุญเป็นหลัก โรคทุกโรคมีสมุฏฐานมาจากวิบากกรรมทั้งสิ้น ที่เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะหมอค้นพบก็ดีหมอค้นไม่พบก็ดี จะรักษาหายก็ดีรักษาไม่หายก็ดีทุกโรค ล้วนมีวิบากกรรมเป็นสมุฏฐาน ทั้งสิ้น ซึ่ง จะเป็นรหัสชะตากรรม ที่อยู่ในกำเนิดธาตุธรรมเดิมของเราที่เล็กๆเหมือนเมล็ดโพเมล็ดไทรที่อยู่ที่กลางกายเรา ที่ตรงนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อยู่ในบุญ อยู่กับตัวเองถึงเวลาที่ เราจะต้องวางทุกสิ่ง วางทุกสิ่งเลย ครอบครัวธุรกิจการงานภารกิจอะไรก็แล้วแต่ และทำใจให้เป็นกลางๆนิ่งๆให้ใจใสๆและผู้ที่จะไปเป็นเพื่อนก็ดี หรือจะไปเยี่ยมไข้ก็ดีเนี่ย ต้องรู้หลักวิชา ในการไปเยี่ยมไข้ อย่าเอาเรื่องร้อนอกร้อนใจไปเล่า ให้เอาเรื่องบุญกับเรื่องธรรมะไปพูดให้ฟัง จะทำให้ผู้ไข้นั้นน่ะ ได้มีจิตใจที่ บันเทิงในบุญบันเทิงในธรรม อย่างนี้ หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย ถ้าตายก็ไปดี ตายก็ไปดี หนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายตายก็ไปดี อันนี้เป็นหลักวิชาที่ เราจะต้องศึกษากันเอาไว้ทีเดียว อีกประการหนึ่งการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นปกติธรรมดา ของทุกๆคน โลกเนี่ยสังขารร่างกายเป็นรังแห่งโลก ล้วนแต่เป็นวิบากกรรมทั้งสิ้นไม่เว้นแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไร ทำนิ่งๆถึงแม้จะสะดุ้งจะหวาดกลัวแค่ไหนก็ทำเฉยๆ ถ้าทำเฉยๆแล้วแล้วก็ บุญจะได้ช่อง ที่จะคอยดูแลเราอันนี้สำคัญนะจ๊ะ